รีวิวโซน Zootopia เปิดใหม่ที่ดิสนีย์เซี่ยงไฮ้บอกเลยว่าน่ารักมากๆ ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้เรื่องนี้นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยสำหรับโซนนี้นะคะ เขาจะให้ต่อแถวก่อนเข้าไปในโซนนี้นะ ซึ่งถ้าเป็นวัน peak day เนี่ยคนจะเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่านาเนี่ยโชคดีมากๆเลยที่วันนั้นเนี่ยต่อคิวไปแค่ สิบห้า นาทีก็คือได้เข้าเลยนะ ส่วนอันนี้นะคะนาก็ซื้อเป็นไอติมรูปอุ้งเท้าของนิกนะคะ ซึ่งเป็น iconic ของเรื่องนี้เลย รสชาติก็อร่อยนะคะ ทุกคนมันเป็นรสบ๊วยๆนะคะ ราคาก็ประมาณ สองร้อยกว่าบาทค่ะ ซึ่งพอเข้ามาในโซนแล้วนะคะ คือนาจะบอกว่ามันดีมากเลยทุกคน คือเมืองเขาทำสวยจริงๆ คือพี่จีนเขาทำถึงนะคะ คือเหมือนเป็น feel แบบว่าเราหลุดเข้าไปในหนังจริง ๆ เลยนะคะ และแล้วก็ถึงเวลาที่เราไปเล่นเครื่องเล่นของเขาแล้วทุกคน ก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะคะว่าคิวก็ค่อนข้างเยอะนะคะ นารอไปทั้งหมด หกสิบ นาทีนะคะก็เหมือนรอไปแป๊บเดียวเองอะทุกคน เพราะว่าข้างในนะคะ มันจะมีฉากต่างๆ รวมไปถึงตัวละครในการ์ตูนให้เราได้ชมเพลินๆไประหว่างรอคิวด้วย อย่างเช่นฉากอันนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องทำงานของจูดี้แล้วก็นิกนั่นเอง บอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยทุกคน